สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงขนมจีนนะฮะ ก็จะเห็นภาพ ขนมจีนลงมาในน้ำเดือดใช่ไหมฮะมีเตามีไฟ ทีนี้มันมาเกี่ยวกับอะไรอ่ะ คนภาคเหนือเรียกขนมเส้นนะครับ ให้เป็นเส้นๆเนี่ยบางคนก็ปั้นเป็นแป้งออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็ซอยก็คือซอยคือ ซอยเป็นเส้นเนี่ย คือใช้มีดซอยอย่างเงี้ยแล้วก็ข้าวปุ้น ว่าญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ ต้องตั้งชื่อขนมจีนอะไรเงี้ย ทีนี้มาปีนังใช่ไหม ปีนังก็มีขนมเส้นคล้ายๆกันก็กินผักเยอะๆก็คือการใช้ผัก หลายชนิดแสดงถึง ความหลากหลายใช่ไหมความเป็นพันธมิตรเอามาเปรียบเทียบ การอยู่ร่วมกันไงนี่ก็ชื่อว่าหลักซาหลักนี่ก็พ้องเสียงไว้6ซาแปลว่า3 3นี่ก็แปลว่าเนื้อ37นี่แปลว่าเลือดเงี้ยอุณหภูมิเลือดอันนี้ก็คือเนื้ออันนี้ก็คือเลือดอะไรทำนองนี้แหละ ทีนี้มันไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วกิ่งไม้ใช่ไหม แปลว่ากิ่งไม้อะไรเงี้ยแล้วก็เที่ยว ก็ เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยก็ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเทียบภาษาไทยก็คือเที่ยว อ้าว จากอาหารก็มาเป็นการท่องเที่ยวทีนี้ ผมเนี่ยเขาดูว่าแน่นอนใช่ไหม ก็คือเส้นไงที่ออกมาจากศีรษะก็คือนิ่งไง แล้วเขาดูว่ามันมั่นคงตอนที่ไป ในหลุมศพที่ไปขุดมา ศพที่ฝังไปหลายปีผมก็ยัง ไม่เน่าอย่างเงี้ยฮะไม่เน่าไม่เสียก็ยังคงเป็นผมอยู่ไงเขาเลยมองว่ามั่นคงอะไรเงี้ยเป็นเส้นๆแต่ตรงนี้เฟินแปลว่าแป้งใช่ไหมฮะ เป็นสิ่งที่เกิดจากการขัดสีออกมาเป็นผงแล้วก็เรามานวด เป็นก้อนนี่ก็คือหัวใช่ไหมฮะ แล้วก็เราก็ยืด ทำเป็นเส้นละ ก็คือ เส้นนิ่งอัพเส้นดาว ทีนี้เขียวเหมือนกันพ้องเสียงเหมือนกันแปลว่ากระโดดใช่ไหมฮะ อ้าวนี่ก็กิ่งไม้ก็ กิ่งไม้ที่ออกเป็น เส้นเนี่ยก็มาเป็นเถียวเถียวแปลว่ากระโดดอีก ทีนี้ ขนมเส้นนี้มันไม่ใช่อยู่ในเอเชียมันก็ไม่อยู่ในยุโรปอย่างเงี้ยของฝรั่งก็จะใช้แป้งสาลีมาทำอัดใช่ไหม แต่ว่าของเขาช่วงที่ทำยากอยู่นั่นน่ะ ก็ยังเป็นของคนชั้นสูงแต่ว่าพอผลิตได้เยอะปุ๊บกลายเป็นอาหารของคนชั้นล่างอะไรเงี้ยเส้นของอิตาลีอะไรเงี้ย ตรงนี้ใช้น้ำตกลงมามันก็เป็นเส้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 น ผ่านกังหันใช่ไหมกังหันก็โกดเพราะฉะนั้นทำได้เยอะก็เลยเป็นที่แพร่หลายเนี่ย นี่ก็คือ สิ่งที่น่าสนใจของ อาหารเส้นใช่ไหม ของทางเอเชียใช่ไหม ขนมเส้นข้าวซอยข้าวปุ้นหลักซา จนมาถึงของฝรั่งอิตาเลียนอย่างเงี้ยก็เป็นเส้นอย่างเงี้ย แล้วไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเห็นไหมครับน่าสนใจไหมครับ ขอขอบคุณครับ